ถ้าพูดถึงรถไซส์เล็กๆนะครับ จะต้องแบรนด์นี้ครับ สวัสดีครับ ผมปอนมาริโอ้มอเตอร์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวรถยนต์มือสองแบรนด์เล็กๆ นี่มีน้องแมวด้วย นี่นะครับ ก็เป็นแบรนด์ MINI COOPER นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สองพันห้า นะครับ แล้วก็จดทะเบียนปี สองพันหก นะครับวันนี้ ก็ธีมสีของเขานะครับ น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ เป็นสีคล้ายๆเหมือนหนังภาพยนตร์เรื่องนึงนะครับ แต่อาจจะไม่พูดชื่อนะครับ โอเค เรื่องของสีนะครับเป็นสีเหลืองนะครับ เหลืองแบบ clean clean นะครับ มีการขัดเคลือบแก้วมาด้วยนะครับ จุดเด่นของมินิคันนี้นะครับ เรื่องของโครงสร้างนะครับ โครงสร้างด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ body นะครับ body รถก็จะมีเรื่องของชุดสีนะครับ ตัวนี้มีการเก็บสีมาเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ชุดฝากระโปรง มีการคาดดำนะครับ ด้านในเรื่องของฝากระโปรงนะครับ แล้วก็โลโก้มินิยังอยู่ดีนะครับ อยู่ใสอยู่ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็มีการ wrap Kevlar มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟ ตัดหมอกหนึ่งตัวนะครับ โทษที มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงไฟ MINI COOPER นะครับเขาจะอัพมาเป็นแนวโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ โปรเจคเตอร์แล้วก็ครอบด้วย Kevlar คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจะมีการ wrap Kevlar เกือบทั้งคัน นะครับ โอเค ต่อมาเลยนะครับ ในส่วนของ ล้อแม็ก นะครับ แม็กตัว MINI COOPER นะครับก็เป็นแม็ก แบรนด์ เอส เอส ดับเบิลยู นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่านะครับ เอส เอส ดับเบิลยู นี่ก็จะเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวแก้มนะครับ แก้มมินิเนี่ยจะเป็นแก้มที่เล็กมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างแก้ม นะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องของกระจกบ้างนะครับ กระจกเนี่ยก็จะมีการ wrap Kevlar ให้อีกนะครับ พร้อมกับ นี่ครับด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีการ wrap Kevlar ทั้งหลังคาเลยนะครับ โอเค แล้วมาพอมาพูดถึงเรื่องของประตูนะครับ ประตูของ MINI COOPER นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆไลฟ์สไตล์แนวคูเป้นะครับ คือ สอง ประตู แล้วก็ที่เปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นที่เปิดแบบโครเมียมด้วยอ่ะโอเค ทีนี้เราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังของ MINI COOPER นะครับ ก็จะเป็นคาดหนึ่งเส้นนะครับ wrap Kevlar เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยก็จะมีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับ ไฟเนี่ยเป็นแบบมินิมอลเลยนะครับ น่ารักน่ารัก แล้วก็ใสกลิกนะครับ และตัวนี้นะครับโลโก้นะครับมีการถลอกเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เราเก็บงานให้นะครับ โอเค พูดถึงโครงสร้างเดิมๆกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรื่องของ ฝากระโปรงหลังนะครับก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมนะครับมีการทำสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวโช้คใช้งานได้ดี และก็ด้านหลังนะครับไลฟ์สไตล์เล็กๆกระทัดรัดนะครับสามารถที่จะพับเบาะเพิ่มพื้นที่ clearance ด้านหลังได้ด้วยนะครับด้านหลังถือว่าตอบโจทย์ หนึ่ง step เลยนะครับโอเค ถ้าพูดถึงรถ MINI COOPER นะครับต้องภายด้านใน เท่านั้นนะครับไปดูครับ นี่ครับ ความพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรถมินิโอเคก็ขึ้นลงนะครับตามสไตล์รถเล็กๆนะครับก็อาจจะมีก้าวขึ้นลำบากนิดนึงนะครับสำหรับคนสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับแต่คนสูงประมาณผมเนี่ยก็จะสามารถเข้าได้สะดวกสบายนะครับโอเค คือขึ้นมาเนี่ยพูดเลยนะครับเป็นรถยุโรปที่ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายผมไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะครับโอเคไปเริ่มที่สภาพโดยรวมก่อนดีกว่านะครับเรื่องของสภาพโดยรวมนะครับของ MINI COOPER คันนี้ก็แผงคอนโซลนะครับใหม่มากแทบจะไม่ค่อยมีรอยขีดข่วน นะครับแล้วก็เรื่องของไอตัว พลาสติกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีออก มิลเลเนียนนะครับสวยและเงามากเลยนะนะครับแล้วก็รูปลักษณ์การดีไซน์ของต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นที่เปิดประตู เรือนไมล์พวงมาลัย ชุดแอร์นะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ MINI COOPER นะครับจะเป็นไลฟ์สไตล์คล้ายๆแบบกลมๆเหมือนตาแบรนด์ MINI COOPER เลยนะครับโอเคพวงมาลัยบ้างดีกว่านะครับพวงมาลัยเขาก็จะเป็นแบบ power มาแล้วแล้วก็มีการ wrap Kevlar ตรงกลางนะครับตัวนี้ แต่เขาจะแบ่งออกเป็นสองอันนะครับ อ่านะครับแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับก็แต่ดังแล้วก็เรื่องของไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือปกติจะอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ เรือนไมล์นะครับก็จะมีตรงกลางนะครับพวงมาลัยแล้วก็ที่หน้าแผงคอนโซล นะครับแล้วก็ระบบแอร์ก็โอเคเย็นปกตินะครับตัวนี้แล้วก็ เลขไมล์คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สองแสน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเป็นของ เจ วี ซี นะครับสามารถเล่นบลูทูธได้เล่น เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแล้วก็ใส่ ซี ดี ได้ด้วยนะครับเรื่องของแอร์นะครับระบบก็จะเป็นเอ่อลักษณะไลฟ์สไตล์คล้ายๆวงกลม นะครับวงกลมวงกลมหน่อยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะออปชั่นต่างๆเนี่ยจะมากองรวมกันอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับจะไลฟ์สไตล์คล้ายๆรถสปอร์ตคันหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็น ที่เปิด กระจกนะครับเห็นไหมครับ กระจกเนี่ยผมจะบอกให้นะคือเป็นกระจกที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นใสแล้วก็ไม่มีขอบอ่ะคือชอบมากๆนะครับแล้วก็ปุ่มปลดล็อกจะอยู่ตรงกลางนะครับเรื่องของระบบไฟต่างๆจะอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับมีที่วางแก้วน้ำอยู่สองจุดนะครับแล้วก็ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงกลางหนึ่งจุด นะครับในรูปแบบของเกียร์บ้างดีกว่านะครับ เกียร์ก็จะเป็นเอ่อพลาสติกนะครับแล้วก็ผสมกับสีโครเมียมคาดกลางนะครับแล้วก็ชุด ที่หุ้มเกียร์นะครับก็จะเป็นชุดหนังก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยอะไรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวเกียร์ออโต้นะครับก็คือสามารถใช้งานได้ดีนะครับเรื่องระบบไฟเห็นไหมนะครับผมใส่เลยนะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของเบรกมือนะครับสิ่งที่ใช้งานปัจจุบันนะครับเบรกมือเกียร์พวงมาลัยนะครับสภาพนี่ดีมากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่พูดไม่ได้คือเขาเรียกว่านะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเรื่องของเบาะ อ่าเป็นเบาะผ้าแล้วนิ่มมากๆนะครับคุณพี่ นิ่มมากคันนี้ เออผมยังชอบเลยนะ คือมีความนิ่มมีความนุ่มนะครับแล้วก็เฮดรูมของผมอาจจะเหลือประมาณสัก สองสาม กำปั้นนะครับประมาณนั้นด้านหลังนะครับคือผมบอกเลยนะครับว่ารถไซส์มินิด้านหลังเขาก็จะดูรู้สึกว่าเอ่อมินิมินิหน่อยเล็กๆหน่อยนะครับก็เหมาะสำหรับพวกเด็กๆนะครับที่เดินทางไปร่วมเที่ยวทริปหรือว่าเดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับโอเคภายในก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมพูดจนหมดเปลือกแล้วนะครับเรื่องของสภาพโดยรวมสะอาดมากๆนะครับโอเคเราไปดูหน้าเครื่องรถ MINI COOPER คันนี้กันครับผม เอาละครับเราก็มาถึงหน้าห้องเครื่องกันแล้วนะครับมีการแปลงร่างเรียบร้อยนะครับเอาผมหยอกเล่นนะครับเปิดฝากระโปรงออกมานะครับหน้าตาไลฟ์สไตล์ในการเปิดฝากระโปรงก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับมาดูโครงสร้างนะครับตรงนี้ มีรอยสีถลอกนะครับเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นตำหนินะ นะครับเป็น รอยสีที่มันถลอกเพียงเล็กน้อยนะครับอันนี้ตามอายุการใช้งานนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับก็ยังมีความเสียงดังเล็กๆนิดนึง นะครับไม่ได้เงียบเท่ากับเครื่อง หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เสียงดังขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าระบบเรื่องของน้ำมันของเหลวต่างๆนะครับเรามีการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบนะครับตามระยะ นะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบก็จะเปลี่ยนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค นะครับในส่วนต่างๆของหน้าเครื่องนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามัน เอ่อมันเดิมมากนะครับก็มีระบบไฟนะครับที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย นะครับโอเค นะครับว่าถึงเรื่องราคากันดีกว่า MINI COOPER ราคาจะเปิดเท่าไหร่ นะครับ บอกเลยนะครับราคาไม่ถึง ห้าแสน นี่นะครับมินิวันคันนี้นะครับราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองครับ คุณก็ได้รถยุโรปไลฟ์สไตล์เล็กๆ MINI COOPER หรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่ารถในฝันของคน นะครับ ได้ไปครอบครองกันแล้วนะครับผ่อนอยู่ต่อเดือนเนี่ยประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับคันนี้จะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะครับโอเค หากใครสนใจนะครับคันนี้สามารถทักเข้ามาที่ช่องทางนี้ครับ หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก สอง เก้า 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 ครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้ครับ ในส่วนของรับประกันนะครับเรามีรับประกันสูงสุด สิบ ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับก็ขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขบริษัทกำหนดนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอุ่นใจทุกการเดินทางได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่งฟรีทั่วไทยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมและก็ MINI COOPER แล้วก็ น้องตากล้องนะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับ MINI COOPER รอท่านอยู่ครับ